สวัสดีครับ พบกับช่องสาระไม่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้ช่องสาระไม่มีจะพาทุกท่านมาต่อสายไฟ รถ Honda Beat นะครับ เป็นแนวทางแบบต่อรถซิ่งครับ เหมือนกันกับคลิป VR คลิป Sonic นะครับ ก็ง่ายๆครับ เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่จะไปทำรถตัวเองเหมือนเดิมครับ ก็ สายไฟของ Honda นะครับตระกูล Honda มันจะขึ้นมาอยู่ 5 เส้นนะครับ มันจะขึ้นมาจาก 5 เส้น มันจะมีสีขาว สีน้ำเงินคาดเหลือง สีเหลือง สีเขียว แล้วก็ สีดำคาดแดงนะครับ ไฟที่ขึ้นมามันจะเป็นดำคาดแดงนะครับ ผมจะตัดสวิตช์ออก จะเอา off run มาคร่อมที่ ดำคาดแดงนะครับ เพื่อไม่ให้ไฟเข้ากล่อง จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ใช้สวิตช์ปิดเปิดเข้าที่สายดำคาดแดงก่อนวิ่งเข้ากล่องครับ ส่วนสีน้ำเงินก็เป็นของ pulser coil ก็วิ่งเข้ากล่องไปเลย ก็สายที่เข้ากล่องจะมีอยู่ 3 เส้นนะครับ สีเขียวเป็นกาว สีน้ำเงินเป็น pulser coil แล้วก็ดำแดงเป็นไฟนะครับ 3 เส้นนี้จะวิ่งเข้ากล่องนะครับ ส่วนออกจากกล่องจะเป็น ดำคาดเหลือง จะวิ่งเข้าก้นหัวเทียนนะครับ สีเขียวก็เป็นกาวครับ ลงไปที่กาว อันนี้ในส่วนของระบบจุดระเบิดนะครับ ก็คือเข้ามาแค่ 3 สายนะครับดำคาดแดง น้ำเงิน คาดเหลือง แล้วก็เขียวเป็นกาวเข้ากล่องแล้วก็ลงกาว ออกจากกล่องก็จะมี ดำคาดเหลือง อันนี้ในระบบ จุดระเบิดนะครับ ส่วนระบบแสงสว่าง พอมันขึ้นมา 3 เส้นนี้เราเข้ากล่องนะครับ เขียวน้ำเงินดำแดงเข้ากล่อง 2 สายนี้ก็เหมือนเดิมครับ สายขาวกับสายเหลืองมันจะเป็นสายไฟก็ขึ้นมาที่แผ่นชาร์จเลยครับ แผ่นชาร์จอยู่นี่ ก็เหมือนเดิมครับ แผ่นชาร์จของ Honda ก็เข้าตามโค้ดสีนะครับ สีขาวก็เข้าขาว สีเหลืองเข้าเหลืองนะครับ สีเขียวเป็นกาว ลากรวมกาวไว้เลยครับ สีแดงนำไปใช้ สีแดงนี้ก็คือออกจากแผ่นชาร์จเป็นสีแดงครับ คือเข้าสีขาวกับสีเหลืองแผ่นชาร์จ ออกมาเป็นสีเขียวกับสีแดงนะครับ สีเขียวนี่มัดมารวมที่ กาวนี้ไฟท้ายครับ วิ่งขึ้นมาไฟท้ายเลยนะครับ อันนี้เป็นกาวของสายไฟท้ายนะครับ เป็นขั้วลบ ส่วนสีแดงก็เป็นที่ขั้วบวกของไฟท้ายกับไฟหน้าเลยนะครับ คู่นี้ก็จะวิ่งขึ้นมาที่ไฟหน้า แล้วก็เอา off run มาคร่อมก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดของไฟหน้านะครับ ในส่วนของระบบแสงสว่าง เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูครับ ครับ ก็ อันนี้ ไฟออกนะครับ เป็นแนวทางคร่าวๆให้กับเพื่อนๆนะครับในจะไปทำรถตัวเองไล่สายไฟของ Honda นะครับ ก็ Honda ตระกูล Honda มันก็จะคล้ายๆกันแบบนี้หมดนะครับ สุดท้ายนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาระไม่มีของเราเลยนะครับ เดี๋ยวเรามีเรื่องราวดีๆในครั้งหน้าเราเอาเรื่องราวดีๆและความรู้มาแบ่งปันให้กับทุกท่านอีกครับขอบคุณครับ